การเติบโตของเราเนี่ยเมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะว่าเราจะเติบโตในส่วนของด้านในประเทศแล้วก็ export เป็นหลักนะฮะประเทศที่จะไปก็ในกลุ่มอาเซียนแล้วก็นอกอาเซียนนะครับ แล้วก็ในนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมี จะขยายธุรกิจ ที่เป็นแบบ B2B ในต่างประเทศด้วยนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังทำน้อยอยู่นะครับคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่เราจะเติบโตได้อีก คือเป้าหมายของทาง ที่เราทำเป้าหมาย export ไว้ปีนี้เนี่ยเราจะเติบโตไปอยู่ที่ประมาณ400 ล้านบาท ในประเทศเนี่ยเรา จะโตแบบ double digit นะครับในประเทศเราโฟกัสลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับที่จะเติบโตกับลูกค้าทั้ง B2B B2C เราจะมี NPD ที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเรา ที่จะไปในอนาคตนะครับแล้วก็ยังขยายในส่วนของ Export นะครับแล้วก็ธุรกิจออนไลน์ สิ่งพวกนี้จะเป็นตัวส่ง ให้การเจริญเติบโตเนี่ยเป็น Double Digit ได้ ในปีนี้ถ้าตามที่เมื่อกี้ได้อธิบายนะเราจะมีลงทุนในส่วนการขยาย โรงงานเนยนะครับโรงงานเนยที่เรามี cap ค่อนข้างเต็มแล้วก็เรา ใช้กำลังผลิตเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 80-90% แล้ว นะผลิตอยู่ที่ประมาณ24 ชั่วโมง 7 วัน เราจะมีเริ่มขยายเนี่ยประมาณกลางปีนี้ แล้วโปรเจกต์น่าจะเสร็จสิ้นภายในกลางปีหน้านะฮะจากเดิมที่เรามีกำลังผลิตอยู่ประมาณสัก 18,000 ตันต่อปีเนี่ย เราจะมีกำลังผลิตเพิ่มเป็น 23,000 ตันต่อปี เนื่องจากว่าเรามีการขยายอาคารใหม่ ในโรงงานเดิมที่เอาลายชีสไปตั้งไว้นะครับ เราก็จะขยายในส่วนของโรงงานเนยได้เพราะปกติเดิมทีเนี่ยทั้งโรงงานเนยและโรงงานชีสเนี่ยอยู่ใน area เดียวกัน คราวนี้ตอนนี้เราพอเราเอาออกปั๊บเนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการขยายเพียงพอฮะ
การขนส่งนะครับเราจัด network ของการขนส่งใหม่นะครับเพราะงั้นเราจะสร้างประสิทธิภาพในการทำ cross docking มากขึ้นนะครับแทนที่เราจะต้องไปเก็บกระจายสินค้าเยอะจนเกินไปนะครับเพราะงั้นการทำ cross docking การที่เราจะมีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็น outsource ต่างๆนะครับจะช่วยให้การจัดส่งได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เราให้ความสำคัญกับลูกค้าที่เป็นกลุ่มโรงแรมกลุ่มอุตสาหกรรมเนื่องจากกลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องใช้สินค้าโดยตรงแล้วก็ทันทีนะครับแต่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ในการจัดส่งกับคู่ค้าที่เป็นส่วนของ B2C นะครับอันนี้เราก็มีทำโปรเจกต์ร่วมกันในการจัดส่งไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Frozen ส่วนของ Chill นะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเรายังส่งตรงแล้วก็ KCG เองเนี่ยมีความแข็งแกร่งในการจัดส่งโดยตรงไปยังกลุ่มลูกค้า B2C หรือ Modern Trade ทั่วไปครับ
เป้าหมายของ global players เนี่ยในส่วนของที่เป็น regional นะฮะ มันก็จะมีหลายวิธีการนะเราจะขยายในจากการที่เราเป็น ผ่าน distributor หรือเราจะไปตั้งออฟฟิศเองก็ได้นะครับหรือจะทำ JV กับเพื่อนบริษัทในต่างประเทศที่เราคิดว่าเป็น partner ที่ดีนะฮะ อันนี้เป็นแผนระยะกลางนะครับที่เราวางเอาไว้ เรามีส่งออกประมาณ 17 ประเทศปัจจุบัน ในอาเซียนเนี่ยไปอยู่ยังไม่ได้ไปที่สิงคโปร์นะครับเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของเรื่อง ESG เนี่ยเป็นเรื่องอนาคตนะครับซึ่งเป็นการลงทุน แล้วก็ผม ทางบริษัทเนี่ยก็มีความคิดว่าสิ่งพวกนี้มันจะเป็น อุปสรรคในการที่จะทำการส่งออกเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยพอเข้ามา มุ่งมั่นหรือตั้งเกณฑ์ในการทำเรื่อง ESG แล้วเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคในการกีดกันทางการค้าซึ่งทางบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญและต้องรีบพัฒนาถ้าเราจะเน้นเรื่องการส่งออกนะฮะ คือจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมาเสริมซึ่งกันและกันนะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า KCG เนี่ยแข็งในด้าน distribution นะครับเขาอาจจะแข็งเรื่องการผลิตอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นการผสมผสานใช่ฮะถ้าโลจิสติกหรืออาจจะเป็นออนไลน์ที่เก่งแล้วเราไปแค่ปลั๊กก็มันก็ขึ้นได้เลยอะไรเงี้ยก็จะดูประโยชน์พวกนั้นเป็นหลักมากกว่าเราต่อเนื่อง Double Digit มา 3 ปีแล้วต้องการที่จะต่อเนื่อง4 ปี จริงๆใน3 ปีเนี่ยเราก็อยากจะ ไปตลอดอีก3 ปีข้างหน้าให้ได้นะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยการที่ไปให้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง JVMA เข้ามาด้วย การที่เรา transform บริษัทให้เป็นบริษัทที่มีทันสมัยขึ้นเนี่ยใช้เรื่องดิจิทัลเข้ามาช่วย IT เข้ามาช่วยเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เราทันสมัยขึ้นสามารถที่จะใช้ตัวเลขในการพิจารณาตัดสินใจให้ถูกต้องการที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วเมนหลักของธุรกิจของเราเนี่ย ทั้งครอบครัวก็ตามเนี่ยเขาก็มองหลักใหญ่จริงแต่คือความยั่งยืนมั่นคง